ทำไมหอมหนึ่งที่มีต้นเตี้ยจึงไม่เหมาะที่จะปลูกในนาดอน คะทุกคนถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้แต่ผลผลิตไม่รับรองว่าจะได้ตามที่เขาทำวิจัยกันหรือเปล่า ปลูกเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เหมาะปลูกกับนาดอนเพราะว่าหอมสยามมันต้นเตี้ยถ้าสมมุติว่าปีนั้นน่ะแล้งมากๆแล้งจัด แล้งจัด ข้าวอ่ะ หญ้าเนี่ยมันจะขึ้นท่วมหัวข้าวเพื่อน อันนี้อาจารย์อาจารย์ดรศรีสวัสดิ์บอกเนตรมาเลยนะ เพราะว่า ถ้าปีนั้นแล้งจัด นาดอนอ่ะมันไม่มีน้ำอยู่แล้วคือน้ำน้อยอยู่แล้วแล้วแล้วปีนั้นน้ำน้อยลงไปอีกแล้งอ่ะหญ้าน่ะจะขึ้นท่วมข้าว หญ้าจะขึ้นท่วมข้าวเพราะข้าวมันต้นเตี้ยข้าวมันต้นเตี้ยอยู่แล้วเอาไปปลูกในนาดอนมันยิ่งเตี้ยไปอีกแต่หญ้ามันจะสูงท่วมข้าว นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่เหมาะที่จะเอาหอมหนึ่งมาปลูกในนาดอนนะคะทุกคน นะคะ แต่ถ้าสมมติในนาที่สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้อะ ก็อาจจะก็อาจจะปลูกได้ได้นะแต่ผลผลิตอะไม่รู้เพื่อนถ้าใครเอาหอมหนึ่งอะไปปลูกในนาดอนอะ มาแชร์ข้อมูลกันหน่อยนะว่าผลผลิตเป็นยังไง